ความรัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยากจะสวัสดีด้วยใจแล้วก็ด้วยสองมือที่เอ่อไม่รู้จะเล็กไปหรือใหญ่ไปสำหรับในมุมมองนะแต่มืออ้วนแน่ๆเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า ยินดีแล้วก็เอ่อปลาบปลื้มมีความสุขกับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยนะตอนปัจจุบันนี้ครับซึ่งได้รับข่าวจาก หลายๆฝ่ายทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กทางแอดมินวันนี้ก็ให้เกียรติ มานั่งด้วยตัวเองเลยนะว่า fanpage ของเรามันถึงเกือบ สองล้านแล้วสองล้านนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำง่ายๆสำหรับเมืองไทยนะครับกับความอออยู่กันอย่างเหนียวแน่นอยู่กันด้วยความรักอยู่กันด้วยทัศนคติเดียวกันนะครับรู้สึก มันตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกที่เราสร้างจากจุดเล็กๆจุดหนึ่งในชีวิตของพวกเราครับแล้วก็มันสามารถเจริญเติบโตเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนต้นไม้ที่ค่อยงอกงามขึ้นมาโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นการเจริญเติบโตนี้ด้วยความแข็งแรงของสัมพันธภาพของของชุมชนของเรานะครับก็รู้สึกว่า อยากจะบอกว่า สิ่งที่มันเล็กๆที่อยู่ในใจของทุกคนเนี่ยครับมันช่วยช่วยกันรวมตัวให้มันใหญ่ขึ้นมาและวันนี้เราทำได้ขนาดนี้ผมขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนช่างน้ำช่างไฟช่างกับข้าวช่างผม เพื่อนๆชาว fanpage ที่ช่วยส่งกระแสตั้งแต่ณวันแรกที่ได้ข่าวว่าเริ่มจากห้าสิบ นะปัจจุบันมาถึงสองล้านเนี่ยก็ไม่ใช่ใครครับพวกเราทุกคนที่ช่วยกันทำสิ่งนี้ขึ้นมาอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงรู้สึกว่ามันตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกเพราะไปไหนมีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้ตลอดนะครับแล้วก็ผมก็ได้ สามารถทำอาชีพนี้ต่อยอดของตัวเองได้ด้วยด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ทำให้เรามีมีประสบการณ์อีกด้านหนึ่งของการทำภาพยนตร์นอกจากทำละครทำอีเวนต์อะไรแล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยกัน ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับถึงสามล้าน like เมื่อไหร่ เราจะเจอกันอีกทีภายในหนึ่งปีไม่เกิน <laughs> ขอบคุณมากครับ
พี่ๆม สี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเอ้ย
ใช่
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
ค่ะก็
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ
สาม ปีแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักแล้วก็ fanpage ครบ สองล้าน like แล้วด้วยเฟิร์นก็ จะบอกว่าอยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่ยังรักภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ตั้งแต่
วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไป
สามปีที่แล้วจนทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอยู่
วันที่เธอรับฟัง
ขอบคุณความรักที่มีให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นักแสดงเรื่องนี้ตลอดมานะคะ
นานไหมฉันก็ไม่รู้
แล้วก็
อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
เฟิร์นก็อยากขอฝากผลงานต่อๆไปในอนาคตด้วยค่ะ ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่ คิดถึงเธอ
ตัวท็อปเกิดขึ้นมาได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้และทุกวันนี้เนี่ยท็อปก็สามารถทำงานเดินไปไหนมาไหนคนรู้จักเป็นที่รู้จักทั้งในและก็ต่างประเทศก็มาจากทุกๆคนซึ่งวันนี้เนี่ย มันถึงสองล้าน like แล้ว มากจริงๆนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆที่ ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ยังหวังอยู่เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปปราจีนบุรีมาเจอน้องเด็กๆที่โรงเรียนมัธยมเขายังถามเลยว่าจะมีภาคสองต่อไหม เป็นคำถามเช่นเดียวกับน็อตเหมือนกันว่ามันจะมีภาคสองต่อไหมน็อตก็รอครับอันนั้นอยู่เหมือนกันนะฮะและถ้าสมมติว่ามีก็หวังว่าก็จะได้เจอแล้วก็ได้ร่วมแสดงกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้ง ขอบคุณมากๆจริงที่มันครบสองล้าน like กับสามปีที่ผ่านมายังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับ
ความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
เออมันจริงๆมันน่าตื่นเต้นนะฮะที่แบบว่าหนังสามปีแล้วอะ แล้วก็ยังมีคนพูดถึงเมื่อมันมาฉายที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ย ก็จะมีคนแบบมาดูแล้วก็ยังพูดกันอยู่อะ แล้วพี่ว่าคนดูเยอะขึ้นเรื่อยๆครับหนังหนังเรื่องนี้ ก็ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบ ที่รักมันอะไรเงี้ย มัน พี่รู้สึกตั้งแต่ตอนที่ที่ทำแล้วอะว่าว่ามันมันเหมือนลูกพี่อะ คือพี่ก็ทำให้เขาแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เขาก็ต้องไปเผชิญโลกเอง แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เขาออกไปเขาไม่เคยแพ้เขาไม่เคยแพ้อะไรเลยอ่ะ เขา เขาสู้กับมันสู้กับ ทุกอย่าง สู้กับปัญหาสู้กับอะไรจนแบบว่าจนถึงวันนี้แล้วก็ทำให้ fanpage สิ่งเล็กๆที่แบบมันน่าตื่นเต้นมากนะที่มันมัน สองล้านแล้วครับสองปี สองสามปีแล้วใช่ไหมสามปีแล้วจะสามปีแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับ แล้วก็ ดีใจก็ไม่ไม่รู้จะปลื้มยังไงครับปลื้มจนแบบว่าร้องไห้ได้ร้องไปแล้วอ่ะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะคะตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบภาพยนตร์ของเราแล้วก็ติดตามมาร่วมสามปีตอนนี้จะสองล้าน like แล้วนะคะขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเป็นภาพยนตร์ที่ติดตาตรึงใจไปไหนใครก็พูดถึงจะบอกว่าเป็นหนึ่งภาพยนตร์ที่ทำให้ตุ๊กกี้เป็นที่รู้จักของคนไทยด้วยและที่สำคัญคือประเทศเพื่อนบ้านค่ะประเทศจีนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รักและติดตามครูอินค่ะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่มีให้พวกเรานักแสดงทุกคนจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะรักกันตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
สวัสดีครับผม mario maurer ครับหรือว่าพี่โชนเองครับผมก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับใน fanpage ของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับโอ้ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยถึงกับสองล้าน like แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนเลยที่อยู่ใน fanpage นะฮะที่มา like ใน fanpage ของสิ่งเล็กๆแล้วก็สนับสนุนแล้วก็คอยติดตามอะไรเงี้ยครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างประเทศเลยนะครับที่ที่เป็นแฟนคลับของหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยซึ่งเยอะมากเลยครับโอ้ไปที่ไหนก็จะมีคนพูดถึงสิ่งเล็กๆอะไรเงี้ยเป็นประจำเลยครับแล้วก็ดีใจครับที่ตอนนี้นี่มาถึงปีที่สามแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแทนนักแสดงทุกๆคนแล้วก็แทนผู้กำกับด้วยที่ทุกคนรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ชอบหนังเรื่องนี้กันมากมายขนาดนี้ครับขอบคุณมากจริงๆครับ
พันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอ